วันนี้หนี้ก้อนนี้ ต้องชดใช้ ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคุณช่วยจัดการกับผู้หญิงปากจัดคนนี้หน่อย เธอต้องการจะฆ่ามารดาของตัวเอง ผู้ใหญ่บ้าน คุณต้องช่วยตัดสินใจให้ฉัน เมืองซิ่วซิ่ว คุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันมองว่าเธอกำลังจะปล้นเงิน ต้องการจะยึดที่ดินของเรา ผู้ใหญ่บ้าน คุณคือคนที่ยุติธรรมที่สุดในหมู่บ้านนี้ วันนี้ฉันเมืองซิ่วซิ่ว แค่อยากให้คุณเป็นพยาน ใครกันแน่ ที่เป็นโจรตัวจริง ดี ป้าหลิว บอกหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คำพูดพื้นบ้านกล่าวไว้ดี ชีวิตแลกชีวิต เป็นหนี้ต้องชดใช้ ครอบครัวเมือง ยึดเงินค่าชดเชยสองร้อยหยวนของสามีฉัน ควรจะชดใช้หรือไม่ ผู้ใหญ่บ้าน อย่าฟังคนพื้นต่ำคนนี้พูดมั่ว เราไม่เคย เห็นเงินค่าชดเชยอะไรเลย ถูกต้อง พูดลอยๆไม่มีหลักฐาน นี่คือการใส่ร้าย นี่คือเงินของกลางที่ฉันเพิ่งพบ เจ้าลูกกระต่ายน้อย คุณมีสิทธิ์อะไรมาระมีของในบ้านเรา นี่คือเงินของครอบครัวเราเอง บ้านของคุณเอง คุณธรรมของฉันเป็นอย่างไร พี่สะใภ้รู้ดีที่สุด ฉันชอบที่สุด เกี่ยวกับเงิน เขียนชื่อของตัวเองลงไป บนเงินเหล่านี้ ทุกใบ ทุกใบ มีชื่อของฉันเมืองซิ่วซิ่วอยู่ด้วย ผู้ใหญ่บ้าน คุณดูสักครู่ก็รู้แล้ว ยายเมืองซิ่วซิ่วและป้าหลิว พวกคุณจะว่ายังไง นี่ก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ เป็นเธอที่ตอนนั้น ให้เรามา ฉันก็รู้ว่าคุณจะพูดแบบนี้ เตอร์หนิว ซาหนิว ใบนี้จะใช้ได้ไหม หลักฐานชัดเจนเป็นของเมืองซิ่วซิ่ว ชัดเจน นี่ โชคดีที่เจ้าของเดิมไม่โง่มากไป ยังรู้จักการทำเอกสาร สองร้อยหยวน ในปี หกสิบ เอส นี่ถือว่าเป็นเงินจำนวนมาก แย่แล้ว ลืมไปว่ายังมีเรื่องนี้อยู่ ตอนนั้นทำเพื่อตบตาเมืองซิ่วซิ่ว ถึงเซ็นกับเธอ วันนี้ฉันอยากให้ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยาน นอกจากเงินชดเชย พวกเขาเมืองยังเป็นหนี้ฉันอยู่ ข้าวห้าร้อยกิโล เนื้อห้าสิบกิโล ยังมีแหวนเงินอีกหนึ่งวง ผู้ใหญ่บ้าน คุณเห็นว่านี่จะจัดการยังไง เมืองซิ่วซิ่ว ถ้าคุณต้องการจะชำระหนี้วันนี้ ฉันจะฆ่าตัวตายให้คุณเห็น ยายของเมืองซิ่วซิ่ว คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร รีบวางมีดลงเถอะ ถ้าเธอยอมรับ ไม่ให้ตระกูลเมืองเราชำระหนี้ ฉันก็จะปล่อยไป ผู้ใหญ่บ้าน คุณช่วยพูดกับเมืองซิ่วซิ่วหน่อย แม่ คุณเป็นคนขี้กลัวแบบนี้ เล่นอะไรแบบขู่ฆ่าตัวตายอย่างนี้ จะไม่กลัวหรอ ฉันจะช่วยคุณ ถ้าคุณขัดขวางอีก ฉันจะไปที่สหกรณ์ฟ้องคุณ ยึดเงินชดเชยทหาร ส่งคุณทั้งหมดเข้าคุก ตาลี่และเอื้อหนิว เข้าบ้าน เอาของทั้งหมดที่ใช้ชำระหนี้นำออกมาทั้งหมด โอเค ไปกันเถอะ นี่แทบจะเป็นการกบฏแล้ว แม่ เมืองซิ่วซิ่วรอให้ฉันก่อนนะ ฉันจะไม่จบเรื่องนี้ง่ายๆ แม่ วันนี้รู้สึกดีจริงๆ คราวนี้มีเรื่องกับครอบครัวของแม่ใหญ่โตจริงๆ ดูเหมือนว่าแม่จะเปลี่ยนไปจริงๆ หวังว่าแม่จะเป็นแบบนี้ต่อไป ต่อไปใช้ชีวิตอย่างมั่นคงจะดีที่สุด อยากให้ชีวิตมีความสุข ก็ต้องหาเงินให้ได้แหละ ป้าหมิง ไม่ดีแล้ว เออหนิวเพราะไปตักน้ำ ได้มีเรื่องกับน้องชายของหลิวเสี่ยวหวิน เธอรีบไปดูเถอะ ทำไมถึงทะเลาะกันอีกแล้ว เธอยังจะมาตีฉันอีก เธอทำอะไรอยู่ บ่อน้ำที่มีน้ำอยู่แห่งเดียวในหมู่บ้าน ถูกเธอตีจนแห้งหมดแล้ว ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว หยุดทุกคน ผู้ใหญ่บ้านสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ลองดูสิ บ้านของซูเออร์หนิว ใช้น้ำอย่างไม่เหมาะสม ที่นี่ไม่มีน้ำเลย ผู้ใหญ่บ้านถูกใส่ร้าย บ่อน้ำนี้ที่จริงแล้วไม่มีน้ำอยู่แล้ว ฉันแค่บังเอิญตีไป เพียงแค่ถังสุดท้ายเท่านั้น เธอพูดอีกสิ จริงๆก็ไม่ผิดเออร์หนิว ขณะนี้แห้งแล้งมากขึ้นเรื่อยๆ ขาดน้ำและขาดอาหาร ทีนี้จะทำอย่างไรดี ใช่แล้ว หมู่บ้านข้างเคียงก็เพราะขาดน้ำขาดอาหาร มีคนตายไปไม่น้อยเลย หมู่บ้านเราก็ไม่มีน้ำ เราก็คงตายจากความกระหายน้ำที่นี่ ทุกคนไม่ต้องกังวล ฉันรับรอง ฉันเมิ่งซิ่วซิ่ว จะทำให้ทุกคนมีน้ำดื่มได้แน่นอน ครั้งที่แล้วไปเก็บสมุนไพร เธอเข้าไปในทุ่งหญ้าสีเขียว เคยเรียนวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษา ใต้ทุ่งหญ้าสีเขียว มีโอกาสสูงที่จะมีน้ำใต้ดิน ป้าหมิง จะไปหาน้ำได้ที่ไหน ไม่ได้พูดลอยๆแบบนั้นนะ ผู้ใหญ่บ้าน คุณสบายใจได้ ฉันรู้ในใจอยู่แล้ว ฉันรับรอง จะต้องหาน้ำใหม่ให้หมู่บ้าน เจอน้ำใหม่ ดี ต้องการให้พวกเราทุกคนเชื่อคุณ ได้ แต่คุณต้องแสดงความจริงใจออกมา เมื่อช่วงก่อนฉันได้ยิน ว่าคุณขอเงินสองร้อยจากพี่สาวฉัน แบบนี้ละกัน ถ้าภายในสามวันคุณหาน้ำไม่เจอ คุณก็จะต้องยกเงินสองร้อยนั้นคืน แล้วก็ออกจากหมู่บ้านด้วยความสมัครใจ อย่ารังแกกันเกินไปนะ ฉันบอกคุณไว้ตรงนี้ ฉันทำไมถึงรังแกเกินไปล่ะ ทุกคนเงียบหน่อย ผู้ใหญ่บ้าน ทำไมคุณยังเลือกข้างอยู่ล่ะ คุณเข้าข้างเมิ่งซิ่วซิ่วใช่ไหม คุณ ดี ฉันตกลงกับคุณ ภายในสามวัน ถ้าฉันหาน้ำไม่เจอ เงินนี้ ฉันจะถือว่ามันเป็นทรัพย์สินของส่วนรวม ส่งคืนให้หมู่บ้าน ดี แต่ถ้าฉันหาน้ำเจอ หลิวชิงซาน ที่ว่างทางด้านตะวันออกของบ้านคุณ จะเป็นของฉัน คุณกล้าท้าไหม ถ้าท้าเราก็ท้าฉันไม่กลัวคุณหรอก ถ้าน้ำมันหาง่ายขนาดนั้น ยังไม่เจอหรอกเหรอ เอาเงินของพี่สาวฉันไป ก็รอให้มันอาเจียนออกมาเถอะ ถึงแล้ว นี่แหละที่นี่ นี่ แม่ นี่มันก็แค่พื้นที่ต้นอ้อใช่ไหม ไม่ถูก ที่นี่มีพืชพันธุ์เขียวขจีมากกว่า แม่หมายถึงว่าที่นี่มีน้ำใต้ดินพอเพียง เพื่อสนับสนุนการเติบโตของพืชเหล่านี้ เออเซิงพูดถูก ขอแค่พวกเราแยกกันค้นหาไปตามพื้นที่ต้นอ้อ ถ้าดินใกล้เคียง มีความชื้นชัดเจน นั่นแหละคือที่อยู่ที่แน่ชัดของแหล่งน้ำ ไปกันเถอะ แม่ พี่ชาย มาเร็ว มาเร็ว ฉันดูเหมือนจะเจอแล้ว แม่ แม่ลองดูสิ ดีมากเลยแม่ พวกเรามารีบเอาข่าวดีนี้ บอกผู้ใหญ่บ้านไปเถอะ ดี ไปกันเถอะ แม่เป็นอะไร นั่น ฉันดูเหมือนจะมีของบางอย่างลืมไว้ที่นี่ พวกเธอไปก่อนเหอะ ฉันต้องหาที่นี่ก่อน ให้ฉันกับเออเซิงช่วยหานะ ไม่เป็นไรไม่ต้อง ฉันหาตัวเองก็พอ เรื่องแหล่งน้ำสำคัญ พวกเธอรีบเอาข่าวนี้ บอกผู้ใหญ่บ้าน ให้เขาหาคน มาที่นี่เพื่อขุดบ่อ รีบไปรีบไป ทำไมท้องของหมูป่าตัวนี้ถึงใหญ่ขนาดนี้ หรือว่ามันตั้งครรภ์ ระบบ เปิดฟังก์ชันจับหมูป่า หมูป่าตั้งครรภ์ รูปแบบการทำงาน ปลดล็อกโหมดการเพาะเลี้ยง สามแปดสี่แปด เพียงแค่ใส่หมูป่าลงในคอกหมู โรงงานมีหมูป่าตัวเล็กเก้าตัว หมูป่าคลอดออกมา ดินป่ากำลังเร่งการเจริญเติบโต หมูป่าคลอดแปดกำลังเร่งการเจริญเติบโต ไม่คิดว่าสำหรับหมูป่าตัวนี้ จะคลอดลูกหมูออกมามากขนาดนี้ งั้นฉันจะมีเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยเหรอกำลังเร่งการเจริญเติบโตในอนาคตจะมีฝูงแล้วระบบการเพาะปลูก ระบบการเพาะปลูก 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 นี่คืออะไร ระบบการเพาะปลูก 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 ทำไมเปิดไม่ได้ แต่ ระบบการเพาะเลี้ยงระบบการแลกเปลี่ยน จริงๆแล้วดีกว่าการขุดผักป่าเมื่อก่อน การแลกเปลี่ยนและสิ่งต่างๆสะดวกมากขึ้น ต่อไปนี้ฉันแค่ต้องการจับสัตว์อื่นๆ มันไม่ใช่เหรอ จะมีเนื้อกินตลอดไปแล้ว แม่ ป้าหมิง ได้ยินเอ้อหนิวพูดว่า หาเจอน้ำแล้ว ดินชื้นจริงๆ น้ำไหลออกมาแล้ว มีน้ำจริงๆ มีน้ำจริงๆนะ ป้าหมิง คุณนี่เป็นจุดช่วยของหมู่บ้านเถาเฟื่องฟูจริงๆ แก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในหมู่บ้านเรา ต่อไปนี้ แค่คุณมีเรื่องอะไร บอกมาเถอะ เราจะช่วยเหลือทุกคน ผู้ใหญ่บ้านพูดถูก น้ำดื่มอย่าลืมคนขุดบ่อ พวกเราจะจำคุณงามความดีนี้ตลอดไป จริงๆแล้วทำให้คนโง่คนนี้หาน้ำเจอ หลิวชิงซาน คุณได้เดิมพันกับฉันไหม แค่ฉันหาต้นน้ำเจอ คุณก็ต้องให้ที่ดินว่างของคุณ โอนให้ฉัน ทำไม คุณตอนนี้อยากกลับคำ จะหนีแล้วเหรอ โชคดีที่ตอนนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ดินสำหรับสร้างบ้านยังสามารถโอนได้ ไม่ได้ ถ้าจริงๆให้ไป พ่อแม่จะไม่ให้ฉันโดนทำโทษ จับเขา ยังจะหนีอีกเหรอ ป้าหมิงช่วยหมู่บ้าน พวกเราควรให้ป้าหลิว แก้ไขความเป็นธรรม ทุกคนคิดว่าใช่ไหม คำนี้มีเหตุผล ฉันพอดีมีเอกสารและตรายาง เซ็นชื่อรับรองให้เขา ซื่อสัตย์หน่อยเถอะ เจ็บเจ็บแม่ แกนี่ช่างต่ำจริง รอฉันก่อนนะ เจ้ากระต่ายน้อย ยังกล้าคิดจะหลอกฉันอีก งานเสร็จเรียบร้อย เอาไปเถอะ ป้าหลิว ช่างเป็นโชคดีของคุณจริงๆ แหล่งน้ำนี้มีผักป่ามาก ดูสิ ฉันอยู่ใกล้ๆ ขุดผักป่ามาไม่น้อยเลย ใช่เลย ข้างโน้นยังมีเยอะเลย ทุกคนสามารถไปขุดกันได้ ใช่ แม่ ฉันก็อยากไปขุดผักป่าบ้าง ดีเราไปกันเถอะ เราไปด้วยกันเถอะ ดีมาก ถ้าแม่เห็นฉัน จับกระต่ายป่ามาได้หนึ่งตัว จะต้องชมฉันแน่ หยุดก่อน ส่งกระต่ายที่เพิ่งจับมาให้ฉันหน่อย ห้ามคิดจะขโมยกระต่ายของฉัน กล้าขโมยกระต่ายของฉัน แม้ว่าจะเป็นแม่ของแก ก็ต้องยอมส่งกระต่ายมา นี่มันชัดเจนว่าเป็นของฉัน แม่ดูนี่ ฉันจับกระต่ายได้ตัวหนึ่ง ชิงได้ดีนะ นี่คือสิ่งที่เราสมควรได้รับ นี่ชัดเจนว่าเป็นของฉัน เธอ ก็เหมือนกับแม่ของเธอนั่นแหละตัวสวย ทั้งหมด ห้ามเธอพูดแบบนี้เกี่ยวกับแม่ของฉัน จะทำอะไร เมืองซิ่วซิ่วเธอกำลังทำอะไร ซานหวา ซานหวา บอกแม่ด้วย เรื่องมันเป็นยังไง บอกเธอตรงๆเลย กระต่ายเราเอามาแล้ว เธอจะทำอะไรได้ จะทำยังไง ฉันจะให้เธอทำยังไง เธอนี่ไม่รู้จักความเคารพเลย หมาบ้า แม่ทำแบบนี้เพื่อให้ฉันสบายใจ ยังไปทำร้ายคนในครอบครัวอีก แม่ตอนนี้ดีที่สุดแล้ว เธอนี่ชั่วจริงๆ เธอกล้าไปทำร้ายลูกฉันเหรอ หลิวเสี่ยวหวิน เธอกำลังทำอะไร เธอคิดจะทำร้ายคนอีกเหรอ หลิวเสี่ยวหวิน เธอนี่ไม่ใช่ของดีเลย ไม่เพียงแค่ไม่รู้จักบุญคุณ ยังไปชิงของคนอื่นอีก ยังทำเหมือนกับเป็นพี่สะใภ้ในบ้านเลย ยังไม่เท่าหินในโถส้วมอีกนะ พวกเธอเป็นอะไรกัน กระต่ายนี้เป็นทรัพย์สินของกลุ่ม ฉันทำเพื่อป้องกันเมืองซิ่วซิ่ว ยึดทรัพย์สินของกลุ่ม แม่ กระต่ายตัวนี้สามารถอยู่ได้ไหม ฉันอยากเลี้ยงมัน แม่ก็อยากเลี้ยงกระต่ายด้วย แต่หลิวเสี่ยวหวินคนนี้ ผู้จงใจ กระต่ายตัวนี้เป็นทรัพย์สินร่วม แม่ก็ทำอะไรไม่ได้ ป้าหมิงช่วยเราจัดการได้ ปัญหาแหล่งน้ำ เราก็ไม่ได้เป็นคนขี้งกแบบนั้น กระต่ายตัวนี้เป็นของเธอตั้งแต่แรก ทุกคนพูดถูกไหม ใช่แล้ว ฉันเห็นด้วย หลิวเสี่ยวหวิน ยังไม่คืนกระต่ายให้ซานหวา พวกคุณแต่ละคนเลยนะ ฉันไม่สน เมืองซิ่วซิ่วได้ ฉันก็ได้ อยากได้กระต่าย เอาไข่สิบฟองมาแลก อยากได้ไข่ใช่ไหม ได้เลย ไข่ให้คุณได้ แต่ไข่นี้ต้องถือเป็นทรัพย์สินร่วม ต่อไป ถ้าฉันจับกระต่ายป่าตัวไหนได้อีก หรือสัตว์ป่าใหญ่กว่านี้ เนื้อ จะไม่แบ่งให้คุณ อยากจงใจให้ฉันกล้าไม่เอา ไข่ที่ส่งถึงบ้าน ฉันต้องการ เมืองซิ่วซิ่วขี้เกียจและขี้เกียจมากขนาดนั้น คิดว่าอาจจะทำได้แค่ตีเนื้อแมลงวัน งั้นก็ตกลงแบบนี้เลย เอามานี่เอามานี่เอามานี่ นี่มันจริงๆเหมือนพี่น้องเลย เหมือนหลิวชิงซานตัวโง่คนนั้นเลย ให้เธอ ลูกชายไป ป้าชั่วคนนี้ ได้เราไปสิบฟองอีกแล้ว ไม่มีปัญหา ฟองไข่นี้ให้เธอกินเถอะ อีกไม่กี่วัน แม่จะซื้อกรงล่าสัตว์หน่อย จะให้เธอจับของป่ามากินดีไหม ก็ไม่รู้ว่าสิ่งในระบบ หมูป่าจะเป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวกลับไปดู เดินกลับบ้าน เจ้าซึ่งเก่งจริงๆ ไม่เพียงแต่ลูกหมูตัวน้อยโตขึ้น ยังมีลูกหมูเพิ่มอีกเจ็ดตัว แต่ปีที่ยากลำบากนี้การกินเนื้อ ง่ายที่จะทำให้คนอื่นริษยา ถ้ากินเนื้อโดยไม่คิด ก็จะทำให้ชาวบ้านสงสัย แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ว้าวเจ้าซึ่ง เธอยังมีฟังก์ชันนี้อีกเหรอ ดี ตกลงตามนี้ แม่ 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 ขอให้ท่านลุกขึ้นมาดูเร็ว ในกรงดักที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ มีหมูป่าตัวใหญ่ แม่ดูสิ หมูป่าตัวใหญ่ขนาดนี้ มันมาที่นี่ได้ยังไงนะ หมูป่ามีบาดแผลอยู่ อาจจะถูกนายพรานยิง เข้ามาโดยบังเอิญ เออหนิวพูดถูกแล้ว ซานหวากับต้าลี่ นายไปบอกข่าวนี้เร็วๆ ให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ เราจะยกหมูป่าไปที่กลุ่ม แบ่งเนื้อให้ชาวบ้าน ดี แม่ ไข่ใบนี้อร่อยจริงๆ ใช่ไหม หอมใช่ไหม กินช้าๆนะ นี่ยังมีอีก เมืองซิ่วซิ่วตัวโง่คนนั้น ให้ไข่เรามาโดยไม่ต้องจ่ายสิบใบ เมืองซิ่วซิ่วได้เนื้อแล้ว สวยหันมามองดู แบ่งให้ฉันเนื้อชิ้นใหญ่หน่อย อะไรนะ กลับบ้านไปกินหมูแดงกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นนี่ แม่ เมืองซิ่วซิ่วได้เนื้อแล้ว ยังคงแบ่งในหมู่บ้านอยู่ อะไร ตัวสวยนี่ แค่รู้ว่าจะไปช่วยคนอื่น ไปกันเถอะ เราก็ไปดูกันเถอะ ไปกันเถอะ ป้าหมิง คุณคือผู้กู้ภัยของหมู่บ้านเรา ช่วยเราหาน้ำได้ ตอนนี้ยังให้เราแบ่งเนื้ออีก เป็นผู้มีพระคุณใหญ่ของหมู่บ้านทวาเราเลย คุณพูดใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าผู้ใหญ่บ้าน เรากันเองในหมู่บ้าน มาบอกคำพูดสุภาพที่นี่ทำไม ต่อไปนะ ฉันจะเอาสัตว์ป่าที่จับได้มาจากกับดักอีก ฉันจะแบ่งให้ทุกคนด้วย เอาเอามานี่ ทุกคนมีส่วนแบ่ง ทุกคนมีส่วนแบ่งนะมานี่ มาเข้าคิวกันนะ ค่อยๆมา ทุกคนจะได้แบ่งเนื้อ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆแล้วกำลังแบ่งเนื้อ แม่ เราก็เข้าคิวกัน รอให้เมืองซิ่วซิ่วแบ่งเนื้อให้เรามากขึ้น เราเป็นคนในครอบครัวของเธอนะ ถ้าเธอกล้าเอาเปรียบครอบครัวเรา ฉันจะเป็นคนแรกที่ไม่ยอม พี่ชายเดินดีๆนะ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันก็จะได้แบ่งเนื้อแล้ว ใช่แล้ว ขึ้นแบ่งให้ยังมากกว่าพวกเขาอีก คนถัดไป ซิ่วซิ่ว เราคือคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดที่สุดของเธอ คุณต้องได้ แบ่งเนื้อให้เรามากกว่านี้หน่อยนะอะพี่ มารับเนื้อได้แล้ว คุณยังทำอะไรอยู่หรือ พี่ มารับเนื้อได้แล้ว คุณยังทำอะไรอยู่หรือ ดีดีดี ขอบคุณค่ะน้องสาว คนถัดไป เมืองซิ่วซิ่ว คุณหมายความว่าอะไร ชาวบ้านทุกคนมี แต่ไม่แบ่งให้เราสินะ คนถัดไป มา นี่คือกรรมชัด ดูกันนะ ฉันผอมจนเห็นกระดูกแล้วนะ ลูกสาวแท้ๆของฉัน แม้แต่เนื้อสับคำเดียวก็ไม่ยอมให้ฉันนะ ชีวิตจริง เธอนี่ตั้งใจจะบีบให้ฉันตายเลยนะ ยายเมืองซิ่วซิ่วนี่ช่างน่าสงสารจริงๆ สงสารอะไร เมื่อก่อนเคยทำร้ายป้าหมิงบ่อยนัก เกือบจะทำให้ป้าหมิงตาย ใจร้ายมาก ถ้าเป็นฉัน ฉันก็ไม่แบ่งให้พวกเธอหรอก พอแล้วแล้ว พอพอแล้วนะ มา ให้กระดูกชิ้นนี้เธอ เอากลับบ้าน ยังทำซุปได้อีก ฉันไม่เอา คุณทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจนะ ไม่แบ่งสินะ ฉันเอาเอง อะ ทำไมเธอถึงแย่งเนื้อกันล่ะ ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องการเนื้อ ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ อายุป่าเข้าไปเยอะแล้ว ไอ้หน้าแก่จะไปแอบซ่อนที่ไหนล่ะ ถ้าฉันเป็นเธอนะ คงจะไปนานแล้ว มันเกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันเอาเนื้อของเธอแล้วนะ ฉันไม่ได้เอาเนื้อของเธอจะมาดังอะไร เธอร้องอะไร เธอนี่ใจร้ายจริงๆ ออกไปออกไป เมืองซิ่วซิ่ว เธอนี่เหมือนหมาป่าที่มีตาเป็นสีขาว ตัวสวย ของที่กินในบ้านแต่แอบออกนอกบ้าน เธอรอฉันนะ เธอทำให้ฉันตกใจมาก นี่คือเนื้อที่แม่ฉันตุ๋นให้ ไม่ได้ทำใจที่จะให้เธอกินหรอก นี่คือเนื้อหมู ถูกต้อง ไม่ได้ฉันไม่สามารถรับได้ ถ้าแม่ฉันรู้เข้าหลักก็ ฉันแอบกินโดยไม่เหลือให้ชาย จะต้องโดนตีอีกแล้ว อุ้ย แค่ชามเดียวเอง ไม่เป็นไร เอาไปกินเถอะ รั่วเหยา แผลนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นแม่เธออีกแล้วที่ตี เตอร์หนิว อันนั้นฉันต้องกลับก่อนนะ แม่ฉันยังรอให้ฉันกลับอยู่ กำลังหาเชื้อเพลิงทำอาหารอยู่ กลับบ้านช้าเดี๋ยวโดนตีอีก ไอ้เหลือเฉียว เหลือเฉียว นายสบายใจได้ ฉันจะต้องแต่งงานกับนายแน่นอน จะไม่ปล่อยให้นายต้องทุกข์ใจอีก พี่ชายคนที่สองไปไหนมา แม่เรียกเขาอยู่ นี่ไม่ใช่ที่มาหาพี่ชายคนที่สองก่อนหน้านี้เหรอ พี่สาวเหลือเฉียวที่ถูกแม่ไล่ไปใช่ไหม พี่ชายคนที่สองจะไปอยู่กับเธอได้อย่างไร เตอร์หนิว เตอร์หนิว นายเป็นอะไรอยู่ ทำไมไม่กินข้าวล่ะ แม่ ฉันไม่หิว นี่เกิดอะไรขึ้น ฉันเดานะพี่ชายคนที่สอง คงกำลังคิดถึงพี่สาวเหลือเฉียวอยู่แน่ ฉันยังเห็นเขากอดเธออยู่เลย เหลือเฉียว เหลือเฉียวไม่ใช่คนจากหมู่บ้านซิงฮวาหรือ แม่ของเธอหัวเราะเยาะบ้านเราว่าจน พูดไม่ดีเกี่ยวกับแม่เราทั่วไป เกิดความไม่ถูกกันกับแม่เรามาตลอด เตอร์หนิวไปอยู่กับเธอได้อย่างไร พูดน้อยลงหน่อย อย่าให้แม่เราได้ยินนะ แม่ ทุกอย่างเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรที่จะไปพบหลินเหลือเฉียวเอง ลงโทษฉันเถอะ รั่วเหยา เตอหนิว นี่คือสิ่งที่ฉันขโมยมาจากบ้าน เก็บให้ดีนะ รั่วเหยา นี่มันไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหม เธอมาโกงข้าวอีกแล้วใช่ไหม ไปให้พ้น ถ้าให้แม่เห็นเธออีกครั้ง ดูแม่จะไม่ทำให้ขาเธอหัก แม่ รั่วเหยา รีบไป แม่ อย่าตีแม่เลย แม่ เสร็จสิ้นแล้ว แม่จะไม่โกรธอีกใช่ไหม เจ้าของเดิมนี่ช่างโหดร้ายด่าเหยาจนไฟไหม้โดยไม่ถามเหตุผล โชคดีที่รั่วเหยาเป็นเด็กดี ไม่เคยเอาเรื่องเอาราว เรื่องแต่งงานของเอ้อหนิว ต้องช่วยจัดการให้เขาหน่อย อะ เด็กโง่ นี่เป็นเรื่องดีนะ เธอ ก็ถึงเวลาที่ควรจะแต่งงานแล้ว แม่จะลงโทษเธอได้ยังไง ตารี เอาเนื้อที่เหลือในบ้านออกมาอ่ะโอเค เตอหนิว ไปบ้านหลินกับฉันหน่อย ไปบ้านหลิน ยังถือเนื้ออยู่ แย่แล้ว แม่คงอยากอวดแน่นอน ไป ใช้โอกาสนี้ด่าทอครอบครัวหลิน แม่เมื่อก่อน ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำเรื่องแบบนี้ เตอหนิว รีบไปหน่อย วันหนึ่งที่ไม่ทำอะไรเลย ไอเด็กโง่ หรือว่าแอบไปอีกแล้ว ส่งข้าวให้ครอบครัวซูแล้วเหรอ แม่ถามเธออยู่นะ บอกสิ รีบบอก ส่งข้าวอะไรนะ แม่ ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดถึงอะไร เธอยังกล้าหลอกฉันอีกเหรออะ ฉันให้เธอหลอกฉัน ในบ้านนี้มีแต่เธอเหรอ ใครยังจะเอาข้าวออกไปอีก ข้าวจะมีขาเดินไปเองเหรอ จะวิ่งหนีไปได้ไหม แม่ ก็คือพี่สาวฉันเอาไป ฉันเห็นนะ เธอดูดูไปสิ ไอ้ที่กินในบ้านแล้วยังไปนอกบ้าน ถ้าฉันไม่ตีเธอตาย แม่ ฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆ ฉันขอเธออย่าทำเรื่องที่บ้านหลินเลย แม่ ฉันบอกเธอว่าทำไมตอนนี้ ยังงงอยู่เหรอ แม่ไปสู่ขอให้เธอนะ สู่ขอ ฉันบอกว่าเธอนี่ฉลาดดีนะ ทำไมตอนนี้ยังโง่อยู่เลย ตามแม่มาเถอะ เร็วหน่อย มากินข้าวกันเถอะ แม่ของเธอ ไม่ให้เหรือว่าเหยาซื้อข้าวกินจริงๆ ตัวสวยนี่ ใครให้เธอแอบเอาเมล็ดพืชไปให้บ้านสู่ การลงโทษเธอไม่ให้กินข้าวนี่ยังเบาไป ดีที่มีตัวสวยนี้มารับผิดชอบ ไม่งั้นแม่ก็จะรู้ เป็นฉันที่ส่งข้าวไปให้เสี่ยวหาในบ้านข้างๆ เออ หากมีเนื้อให้กินในสมัยนี้ก็คงดี ไม่หิวตายก็ดีแล้ว ยังอยากกินเนื้ออีก เอ๋ป้าหลิน บ้านพวกคุณน่าจะมีข่าวดีแล้ว ข่าวดีอะไรฉันไม่รู้เลย นี่ ทำไมเหยายังนั่งคุกเข่าอยู่ล่ะ กลับไปในบ้านซะ ป้าของเธอ คุณเพิ่งพูดว่ามีข่าวดีอะไรเหรอ ฉันเพิ่งเห็น เมืองซิ่วซิ่วในหมู่บ้านข้างๆ กำลังถือเนื้อมาที่บ้านคุณ ลูกชายคนที่สองของเธอ ไม่ใช่ชอบเหยาของคุณเหรอ แน่นอนว่าเป็นการส่งเนื้อให้บ้านคุณ ข่าวสารมาแล้ว นี่ไม่ใช่ข่าวดีเหรอ เมืองซิ่วซิ่ว มันเป็นไปได้ยังไง เธอนี่แหละเป็นผู้หญิงที่เกียจชอบกิน จะมาใจดีแบ่งเนื้อของฉันได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงดูร้าย คุณพูดถึงใคร พูดถึงใคร แน่นอนว่าพูดถึงคุณ เอาเนื้อมาขอแต่งงานจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้ งั้นฉันก็คงโดนหลอกให้ล่าช้าการแต่งงาน ไม่ได้หมายความว่าฉันจะได้กินเนื้อทุกวันหรอกเหรอ โอ้โห แท้จริงแล้วคือป้านางเมิ่ง โอ้โห คุณดูปากฉันสิ ลูกชายคนที่สองของคุณ กับลูกสาวของฉันคือรั่วเหยาสนิทกันมากนะ ฉันกำลังคิดว่าต้องหาเรื่องขอแต่งงานกับคุณ คิดไม่ถึงว่าคุณจะเอาเนื้อมา เออกลัว ยังงงอยู่อีกทำไม ยังไม่รีบนำเนื้อ เอาไปไว้ในบ้าน ป้าหลิน เนื้อนี้ไม่ใช่ว่าให้ฟรีนะ ถ้าคุณอยากกินเนื้อ ตอนนี้ต้องกำหนดการแต่งงานของเออหนิวและรั่วเหยาให้แน่นอน ผู้หญิงคนนี้ฉลาดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เธอมีความต้องการจากฉัน ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะกล้าหยิ่งจริงๆ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยกินเนื้อ ถ้าคุณคิดว่าจะเอาเนื้อชิ้นนี้ ซื้อตัวฉัน ขอบอกคุณ ให้รีบไปซะ ดีเลย ถ้าพวกคุณไม่อยากกินเนื้อ งั้นฉันก็จะให้คนอื่นดีกว่า ป้าข้าเชิญเชิญ ปีที่มีภัยพิบัติแบบนี้ทุกคนลำบากกันหมด ให้เนื้อคุณกิน โอ้ย นี่มันจะดีเหรอ ป้าหลิน คุณดูสิ เนื้อที่เกือบจะเข้าปากกลับโดนคุณทิ้งไป ไม่ใช่ คุณนี่ เมืองซิ่วซิ่ว คุณตั้งใจทำให้ฉันขยะแขยงหรือไง เป็นคุณที่ไม่เห็นคุณค่าในเนื้อชิ้นนี้ของฉัน งั้นฉันก็ต้องให้คนอื่นไป ฉันบอกป้าหลิน ได้ยินว่าผู้หญิงเมืองซิ่วซิ่ว มักจะได้เนื้อในหมู่บ้าน ลูกสาวคุณเฟยเหยาและลูกชายคนที่สอง ไม่ได้ดีเลยใช่ไหม ถ้าคุณแต่งงานกับป้าหมิง ลูกชายคนที่สองต้องได้รับเนื้อส่งให้บ้านคุณบ่อยๆใช่ไหม ของที่ไม่มีค่าเลย จ่ายสินสอดยังไม่ออกเลย ฉันยังหวังว่าเธอจะส่งเนื้อให้ฉัน ตัด ไปให้พ้น ให้ไปจากฉันนะ เลิกพูด รีบไปให้พ้นที่ของฉัน ไปให้พ้น แม่ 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 ฉันชอบเอื้อหนิวจริงๆนะ ถึงไม่มีเงินสินสอดฉันก็ยินดีรั่วเหยาอะ เธอนี่นะ ตั้งสติ ทำตามแม่ดูนะ เชอะ นี่มันตัวซวยจริงๆ ฉันเลี้ยงเธอเพื่อเงินสินสอดนั่นแหละ ฉันจะให้เธอแต่งงานกับใคร พอเถอะ ก็แค่ห้าสิบหยวนสินสอดเอง ป้าหลิน ฉันเห็นแก่หน้ารั่วเหยา ขอให้เธออีกชิ้นใหญ่เลยนะ ถ้าสำเร็จจะดีมาก รู้จักพอเวลาที่ได้แล้ว บ้านเราขาดแคลนอาหาร มีเนื้อกินดีกว่าไม่มีอะไรเลย ดูความสามารถของเธอสิเยอะจริง นี่มันก็ซื้อเธอไปแล้ว เชอะใครพูดว่าห้าสิบหยวนกัน ตอนนี้บ้านเราขึ้นราคาแล้ว สองร้อยห้าสิบหยวน ถ้าเธอจ่ายไหว ฉันจะให้รั่วเหยาแต่งกับเอ้อหนิว ป้าหลินนี่มันขี้โกงจริงๆ แม่ เธอนี่แม่บ้านที่สร้างปัญหา เธอก็ทำตามสบายเถอะ ตอนนั้นอะไรๆก็จะหายไป หุบปากซัก จะตีให้ตาย ดี ถ้าฉันหาเงินได้สองร้อยห้าสิบหยวน หวังว่าคุณจะจำสิ่งที่พูดในวันนี้ได้ ดูคุณเหมือนคนโง่คนหนึ่ง เอามาจริงๆ ดูสิว่าจะกินได้หรือไม่